สวัสดีครับ ความหล่อไม่เคยปราณีใครครับ X Series ฮะ ออกมาได้ ห้าหก เดือนแล้วนะฮะ หนึ่งจุดเก้า Blue Power X Series นะฮะเอ่อทะเบียนสุราษฎร์ครับ เป็นคนภาคใต้นะ แต่ว่ามาทำงานอยู่เส้นเอ่อสามเอ่อเส้น สามห้าเก้า นะฮะ แถวแถวฉะเชิงเทราปราจีนบุรีนะฮะ วันนี้ผมอยู่ที่อู่ช่างจีนะ ขอบคุณช่างจีด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณช่างจีด้วยนะ มาแนะนำกันนะครับ มาดูกันว่า Power X Step สองนี้มันแค่ไหนนะ กับท่อเดิมๆนะ เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวกลับมาจากภาคใต้รอบหน้าเดี๋ยวมาใส่ท่อซิ่งกันนะ เดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับ X Series นะฮะ มาดูกันครับว่าท่อเดิมๆจะวิ่งดีแค่ไหนนะ มันแค่ไหนนะครับเนี่ยสติ๊กเกอร์รุ่นใหม่ Power X นะ แล้วก็ช่างจีสวิตอยู่เส้น สามห้าเก้า นะสระแก้วตัดใหม่นะครับ ฝากด้วยนะ ขับรถผ่านมาแถวนี้นะ มีปัญหาอะไรก็โทรเบอร์นี้เลยนะ เส้น สามห้าเก้า นะครับ อู่ช่างจีนะ อู่ช่างจีนะครับสวัสดีครับน้องตาม
สวัสดีครับ
X Series ออกมา ห้าหก เดือนแล้ว
ครับผม
วันนี้ลองไฟ Power X ไปเป็นไง มันไหม
มันครับ
<laughs> ท่อเดิมก็มันได้นะฮะเพิ่งไปช้อปปิ้งนะของเต็มหลังรถเลย
ครับ
กระจุยกระจายไปหมดนะฮะ ดูนะฮะ น้ำมันพืชกระจายเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ลองเบิ้ลก่อนนะครับ อ้าว ตามเบิ้ลนะครับ เสียงเงียบกริบเลยนะครับ เสียงเงียบกริบเลยนะครับ ท่อเดิมอยู่ ท่อเดิมอยู่นะครับ เดี๋ยวลองวิ่งกันดูนะ รอแป๊บหนึ่งอ้าวไปสับเกียร์ไม่ทันครับ <laughs> ตามสับเกียร์ไม่ทันครับ ควันสวยๆเลยฮะ ควันกลางๆนะฮะ ถุงบิ๊กซีกระจายไปแล้ว เพิ่งไปซื้อของที่บิ๊กซีมานะครับ ก็มาจูนรถกันนะ ขอบคุณเสียจีนะ ขอบคุณเสียจีเส้น สามห้าเก้า นะครับ อู่อยู่ตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้ ตรงเสาตรงนี้นะครับ มาได้มาได้แวะมาได้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่ฮะ Power X ครับผม